มีเรื่อง เล่าให้ฟัง <coughs> เมื่อวานนี้โยมมา ยังไม่ได้ขึ้นจากยังไม่ขึ้นกุฏเลย นะบอกว่า พาหลานมาเยี่ยม นะหลานอยู่ไหน หลานอยู่ในท้องเนี่ย มันก็เลยได้ความคิดขึ้นมา นี่ยังไม่ได้นั่นนะ แค่รู้ว่าตั้งท้องก็ดีใจแล้ว นะ พอมีท้องก็ดีอกดีใจแล้วว่างั้นแต่เป็นห่วงเป็นใย และโยมคนนี้ก็เคยมีปัญหาเรื่องกับ พ่อกับแม่ด้วย เลยเข้าทางเลยทีเนี้ย นะ ลูกเขามีบุญคุณอะไรหรือยังพวกเรา ลูกเขามีอุปการะเราหรือยังเด็กยังที่อยู่ในท้องมีอุปการะเราหรือยัง ก็ยังไม่มีอุปการะ นะ และที่พ่อที่แม่เราล่ะ ที่เขามีอุปการะเราเลี้ยงดูเราจนเรียนจบจนทำการทำงาน นะ ทำไมมีเงื่อนไขกับพ่อแม่ แต่มามองอย่างนี้มันมองปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปอย่างรวดเร็วเลยนะว่า มันไม่ให้ความยุติธรรมกับพ่อกับแม่เลย พอโตสักนิดหนึ่งนะ การที่จะเชื่อถ้อยฟังธรรมพ่อแม่เนี่ยแทบไม่มีแล้วว่างั้นเถอะ นะไปเชื่อใครทีนี้เชื่อเพื่อน เพื่อนมีอุปการะเราหรือยัง เชื่อแฟนแฟนมีอุปการะเราหรือยัง ยัง พอแต่งงานแต่งการไปทีนี้พ่อแม่ก็แทบจะไม่เหลือแล้วว่างั้นเถอะ อามาเคยพูดนะแต่ว่าไม่ได้พูดถึงว่าเขามีอุปการะ นะ พ่อแม่เนี่ยไม่มีเงื่อนไขทำสำเร็จหมดทุกอย่างเลี้ยงดูเรามาน่ะนะจนโตไม่ว่าพิกงพิการนะ ไม่ว่าคนยากจนเข็นใจ บางคนเนี่ยพ่อแม่ ตาบอด เด้อ แต่ก็อยากจะมีสามีภรรยาน่ะนะคลอดลูกออกมาลูกเป็นตาดี เลี้ยงลูกจน ใหญ่โตได้ว่างั้นเถอะ มาก็ทำไม มันไม่สมดุลกันสักเลยมันไม่สมดุลกันเลยพระพุทธเจ้าท่านตรัสไงว่าบุคคลหาได้ยากสองอย่างท่านว่าอย่างเงี้ย ทำไมถึงว่าหาได้ยากมันจะยากอะไรบุคคลผู้มีอุปการะเขาเรียกว่า ผู้ทำอุปการะก่อนก็พ่อแม่ไงทำอุปการะก่อน นะกตัญญูกตเวทีเนี่ยที่มันไม่ค่อยมีนั่นนะ บุคคลผู้ทำอุปการะก่อนกตัญญูกตเวทีบุคคลผู้รู้อุปการะท่านแล้วตอบแทนอันนี้มันไม่ค่อยมี ไม่รู้อุปการะแล้วมันก็เลยต้องไม่ตอบแทนไง พอโตขึ้นมาตั้งนิดถึงเท่านั้นแหละโอ้ยเป็นใหญ่เป็นโตเลยนะพวกเรานะ พ่อแม่จะว่าจะกล่าวอะไรเนี่ยไม่ได้เลยแบบพ่อแม่น่ะผิดว่างั้นเถอะ และที่เราเหรอทีเนี้ยมาก็เลยชี้ให้เขาเห็นที่เห็นไหม นี่ขนาดยังไม่ได้คลอดนะเพียงแค่รู้ว่าติดมีลูกว่างั้นนะโอ้ดีอกดีใจยังจะมาอวดมาโชว์อีกต่างหากนั่นหรอกเห็นไหมทำไมถึงอยากอวดอยากโชว์ดีใจไง ว่าตัวเองจะมีลูกเขาทำอุปการะเราหรือยังเขามีบุญคุณต่อเราหรือยังลูกอ่ะ ยัง เพื่อนก็ดีแฟนก็ดีนะตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยเขามีอุปการะเราหรือยังเขามีบุญคุณต่อเราหรือยังยัง แต่ทำไมเราไม่นึกถึงคนที่มีอุปการะคนที่เลี้ยงดูเราโตนะเอาพวกเราพิจารณาดูนะ มันไม่สมดุลพระเจ้าท่านจึงตรัสว่ามันไม่ค่อยมีแต่ว่ามันหายากมากเลย บุคคลหาได้ยากสองอย่างบุพการีบุคคลผู้ทำอุปการะก่อน กตัญญูกตเวทีบุคคลผู้รู้อุปการะท่านแล้วตอบแทนอันนี้มันไม่ค่อยมีแล้วก็ไม่มีอุปการะด้วยนะ โยมเขามาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนเราเป็นเด็กอะ พอแม่เรียกใช้นะเรียก นะ จ้าจ้าจ้าอยู่แต่ว่าไม่ไปสักทีว่างั้นเถอะแต่พอตัวเองมีลูกกันว่าอย่างนี้นะ กินข้าวอยู่เนี่ยพอได้ยินเสียงลูกร้องไห้แค่นั้นแหละต้องเลิกกินข้าว รีบเดี๋ยวนั้นเลยนะ รีบไปดูแลลูกว่างั้น ไอตอนเป็นเด็กกับอีกอย่างหนึ่งพอตอนเราเป็นพ่อเป็นแม่อีกอย่างหนึ่งว่างั้น เห็นไหมพวกเราความเจริญมันไม่ค่อยมีไง ความกตัญญูกตเวทีนี่เป็นเครื่องหมายของคนดีลองพิจารณาดูเถอะ นะจะมีศีลมีธรรมมีอะไรก็แล้วแต่นะก็ยังไม่เชื่อว่าดีที่สุดนะ ดีที่สุดก็คือความกตัญญูกตเวที นะแปลว่าตอบแทนท่านท่านมีอุปการะ อามาก็ยังพูดทำนองแบบ ติงติงน้อยใจนิดๆแต่จริงไม่ได้นั่นหรอกไหม เตือนนะ อยู่ในวัดเรา นะอะไรก็นิดๆเนี่ยนะก็อาจารย์นั่นแหละหมด พระในวัดนี่แหละอาจารย์นี่แหละเป็นคนบริหารเป็นคนจัดการให้ แต่ว่า ไปทำบุญที่วัดอื่นยังไม่พอนะ โยมมาวัด มาปฏิบัติธรรมก็ยังชวนเขาไปอีก บางทีก็มาบอกกันมาก็ยิ้มในวาสนาตัวเองนั่นแหละไม่ใช่อะไรหรอก ทำบุญกับอาจารย์ ร่วมงานบุญ แม่ชี น้อย 3,000 โยมเพิ่งไปทำบุญมาจากวัด อีกวัดหนึ่ง 30,000 อย่างเงี้ยแล้วจะมาพูดให้เราฟังทำไม ถามว่าเขามีอุปการะเราหรือยังวัดอื่นเขามีอุปการะเราไหม ไม่มี อันแล้วทำไมไปทำบุญที่นู่นแล้วก็ไปชักชวนคนไปทำบุญที่นู่นด้วยเอาพวกเราแปลว่ายังไง นะที่วัดเป็นไงมีอุปการะไหมมีอุปการะ นิดนิดหน่อยหน่อยทั้งหมดเลยไม่แต่ส้วมเต็มส้วมตันเถอะน้ำก๊อกเสียอะไรเสียก็ กุดรั่วก็มาวิ่งมาหาอาจารย์นี่แหละ อย่างนี้นะ ถามว่าเขามีอุปการะ เราหรือยัง ไม่มีอุปการะ แต่ทำไมเราไปมองไม่เห็นนะมองทำไมไม่ยุติธรรมเลยล่ะอันนี้ขอโทษนะไม่ได้น้อยใจอะไรนะหมายถึงพูดให้ฟังว่ามันความเหมาะสมความถูกต้อง นะ บางทีนะพวกเราฟังให้ดีนะ ครูบาอาจารย์ หรือว่า หน่วยราชการต่างๆไม่เคยเห็นหน้าตากันหรอก จู่ๆก็มาขอ ขอ อาตมาก็มานึกว่าพระในวัดเราเนี่ยที่ช่วยให้วัดเราสะอาดสะอ้านรุ่งเจริญรุ่งเรืองก็เพราะในพระในวัดเรา แต่พระวัดอื่นเขาไม่ได้มันมีอุปการะต่อเราสักนิดเลยนะ ได้ก็ดีไม่ได้ก็บ่น แต่มาแต่เราทำไมต้องไป มันมีความรู้สึกว่าคนในวัดนี่นะทั้งหมดในคนในวัดมีอุปการะต่อเรา ช่วยเราแต่คนเหล่านี้ไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องสงเคราะห์เขาเท่าเหมือนกับคนอื่นนะคนอื่นนี่โอ้ยได้เท่าไรก็ไม่พอไม่ได้ดิโกรธ ได้ต้องขอได้ทุกครั้ง นะมาก็ถึง สงเคราะห์เพื่อนไง ครูบาอาจารย์โอ้ยผมไม่เคยอยู่ที่ไหนผมไม่เคยเป็นอย่างนี้หรอกอาจารย์ผมไม่เคยจะมามี ปัจจัยเยอะแยะอย่างนี้หรอก อาจารย์ให้ผมเยอะแล้วเรางานเอ้าก็ท่านก็มีอุปการะต่อเรามีอุปการะต่อหมู่พวกมีอุปการะต่อวัด เห็นนะ อันนี้เราพิจารณาดูนะพวกเรานะว่า มันก็ได้คิดเมื่อวานเองหรอก เด็กอยู่ในท้องนะโอ้ยแบบ รักแล้วว่างั้นเถอะรักแบบ รู้สึกชื่นชมยินดีแล้วเขามีอุปการะเราหรือยัง เขาเป็นภาระด้วยซ้ำไปนั่นนะเป็นภาระ ตั้งแต่เด็กนะตั้งแต่ในท้องแล้วจะลูกเป็นไงทีเนี้ย แม่ต้องพยุงนะ มีท้อง 6-7 เดือนแม่ต้องช่วยพยุงดูสิพวกเราเอา ไม่ใช่เฉพาะเราคนเดียวด้วย นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านถึง บุคคลใดผู้มีความกตัญญูกตเวทีเนี่ยนะเจริญแน่นอนว่างั้นเถอะ คือตอบแทนท่านยังเสี้ยวสักนิดหนึ่งเถอะพวกเราขอให้เสี้ยวสักนิดหนึ่งเสี้ยวเดียวนั่นแหละอาตมาพิจารณาของอาตมาเองนะเคยพูดไปแล้ว ว่าความรักของพวกเราที่มีต่อพ่อต่อแม่เนี่ย 100% ตรงไหนรู้ไหมพวกเราก็ตอนเป็นเด็กไง ตอนเด็กๆเนี่ยนะ ขวบ2 ขวบเนี่ย100% 3 ขวบ4 ขวบ95% 7 8 ขวบเหลือจะ 85% นะ12 13ก็เหลือประมาณตั้ง70 60มันลดหวบหาบตอนไหนพวกเรา ความรักที่มีต่อพ่อแม่เนี่ยลดตอนที่พวกเราเป็นหนุ่มเป็นสาวไง ลดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เหลือสัก 10% หรือเปล่าก็ไม่รู้ เห็นไหมถ้าเขารักพ่อมันเกินครึ่ง รักพ่อมีความรักพ่อแม่ต่อเกินครึ่ง เขาก็ต้องเชื่อพ่อเชื่อแม่ใช่ไหมเขาจะไม่ร้องห่มร้องไห้กับเพื่อนเขาจะไม่ร้องห่มร้องไห้กับแฟน เขาจะร้องห่มร้องไห้กับพ่อกับแม่ที่เจ็บป่วย แต่นี่ไม่ใช่ ขัดใจกับเพื่อนกับแฟนเนี่ยร้องห่มร้องไห้แสดงว่าเขารักเพื่อนมากกว่าเนี่ยมันลดตรงนั้นแหละลดปุ๊บปุ๊บเลยนะพวกเรานะ จะหมดไหมทีเนี้ยหมดตอนไหนพวกเรา หมดเกือบหมดนะขอโทษขอโทษเกือบหมดตอนที่แต่งงานไง พอมีครอบครัวทีนี้อ้าวแบ่งความรักจากพ่อจากแม่ไปให้ คู่ครองแล้วทีเนี้ยสามีภรรยาลูกออกมาอีกโอ้ยทุ่มเทให้ความรักกับลูกเนี่ยอย่างที่ว่าที่เห็นเนี่ยเมื่อวานนี่นะ ทุ่มเทให้ความรักกับลูกเนี้ยลูกสองลูกสามมันมา แทบไม่มีเลย นะอันนี้อันมาไม่ได้พูดถึงใครนะพูดถึงเรื่องครอบครัวอาตมาเองเลยพวกพี่ๆน้องๆก็อาตมานี่แหละ มีลูก30-40 ปียังพูดแต่เรื่องลูกอยู่นั่นแหละ ทั้งๆที่พูดต่อหน้าพ่อแม่ได้นะ เคยให้ไหมเงินพ่อเงินแม่สัก100 200มีไหมไม่มีให้ลูกเท่าไหร่เป็นกี่หมื่นกี่พัน ก็หามาให้ แน่นะพวกเรามันมาเห็นแล้วมันสลดใจไงว่า แล้วจะเอาความเจริญมาจากไหนทีเนี้ย นะ จะเอาความเจริญมาจากไหนความรักพ่อแม่ที่มันมีว่า 100% ตั้งแต่เป็นเด็กหายไปหมดเลย เหลือประมาณสัก 5% หรือ5ถึงหรือเปล่าไม่รู้ จะนึกถึงพ่อแม่ก็ตอนต่อเมื่อเราเดือดร้อนแค่นั้นแหละไม่ใช่ว่าไปสำนึกนึกถึงบุญคุณนะไม่ใช่สำนึกถึงบุญคุณนะสำนึกถึงความช่วยเหลือจากพ่อแม่เฉยๆนะพวกเรา เนี่ยเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้แหละอาตมา คือ ฟังมันก็จำได้เลย หลวงปู่เรียนท่านพูดครั้งเดียวจำได้เลย ท่านมาเทศในวัดเราเนี่ย นิมิตังสาธุรูปนังกตัญญูกตเวทิตา กตัญญูกตเวทิตา การกตัญญู บุคคลผู้มีอุปการะ นะ บุพการีนั่นนะเป็น เครื่องหมายของคนดีว่างั้นเพียงครั้งเดียวจำได้ทำไมอ่ะอ๋อเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าใช่ ประทับใจเลย นะเขาออกข้อสอบนักธรรมชั้นตรี นะครูบาอาจารย์ ก็ทุจริตนะ ไปบอกใบ้พวกพระพวกเณร มานั่งอยู่เฉยมาพาพระเณรไปสอบ มาก็เลยตะโกนบอกว่าอย่าไปเชื่อนะครูบาอาจารย์นะพูดผิดหมดอาจารย์ว่าอย่างนี้นะแต่มาไม่บอกใครนะ แค่จิตใต้สำนึกเราก็รู้แล้วว่าความกตัญญูมันเป็นเลิศ ความกตัญญูกตเวทีเนี่ยเป็นเครื่องหมายของคนดี ใช่ไหมพวกเราฟังให้ดีนะย้อนไปอีกนิดหนึ่งว่าทำไมเรารักลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง ชื่นชมยินดียังไม่พอนะชื่นชมยังไม่พอนะ ยังเอามาให้ครูบาอาจารย์ชื่นชมอีก เอามาฝาก เอามากราบบางงั้นยังไม่ได้คลอดเลยนะพวกเรายังอยู่ในท้องอยู่นะ มาก็เลยย้อนถามว่าเนี่ยนี่นะน้องก็ชี้บอกเลยนะต่อหน้าเขาเลยนะ ลูกยังไม่ได้คลอดเลย เขามีอุปการะเราหรือยังลูกอะยังไม่มีทำไมรักมากถึงขนาดนี้ นะ พ่อแม่น่ะนะอาตมาก็เขาก็เชื่ออาตมาอยู่หรอกคนคนนี้ มาก็บอกว่า เขาทำหน้าที่สมบูรณ์แล้วพ่อแม่น่ะนะไม่มีเลยเขาทำสมบูรณ์ 100% แล้วคุณมีหน้าที่อย่างเดียวคือจะตอบแทนท่าน ดูแลท่าน นะเขาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ไม่มีสิทธิ์เราหมดสิทธิ์แล้วว่างั้นเถอะ ไม่ต้องไปบอกไปกล่าวถ้าเขาไม่มีปัญญาเขาไม่เลี้ยงเราจน เติบโตจนวันนี้หรอกเราไม่ใช่คนเดียวด้วย เรามีการมีงานด้วย มีการมีงานมีหน้าที่ เชิดหน้าโตตาต่อสังคมแล้วใครแหละก็คนคนนี้แหละพ่อที่คุณกำตำหนิอยู่ในคนนี้แหละ แม่ที่คุณตำหนิอยู่เดี๋ยวนี้แหละที่ทำให้คุณเป็นอย่างนี้ นะ เขาก็เชื่อตั้งแต่เขาเชื่อนานแล้วนะเขาก็พยายามทำที่อาจารย์ว่าเนี่ยเรารู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นว่างั้นแล้วก็ย้ำอีกเมื่อวานเนี่ยเราก็ใส่เลย โอ้ยประคับประงมลูกยังไม่ได้มีบุญคุณเลยนะ เพื่อนก็ไม่มีบุญคุณกับเราหรอก แฟนน่ะนะยังไม่มีบุญคุณต่อเราหรอก แต่เรานี่รักเขาเป็นทุกข์เป็นร้อนร้องห่มร้องไห้กับเขาแต่พ่อแม่ผู้มีอุปการะเรานะตั้งแต่อยู่ในท้องว่างั้นเถอะ ลำบากทั้งสองฝ่ายเลยไม่ใช่เฉพาะหนักลำบากเฉพาะแม่นะ กินอาหารก็ต้อง กินของแสลงก็ไม่ได้พ่อก็ต้องโอ้ยไปหาอะไรมาให้อยู่ให้กิน นะอาตมา กลัวความสูง นะพี่สาวมีท้องพี่สาวอยากกินลูกท้อน่ะนะที่เปรี้ยวๆนะพวกเรา อาตมาเนี่ยกลัวจนโอ้ยขึ้นไปสั่นพอขึ้นไปให้เขาพี่ให้พี่นั่นนะ กลัวก็กลัวเพราะกลัวความสูงแต่ก็ต้องขึ้น เพราะว่ารักพี่ต้องเห็นพี่เขาเขาบอกแพ้ท้องมันก็อยากอะไรเกินเหตุเกินผลนั่นนะ เนี่ยพวกเราเขาฝากไว้นั่นนะ บางคนเนี่ยโอ้ยบอกว่า ผมมีธุระมีธุรกิจ ใครที่ไม่แต่งงานนะให้คนนั้นแหละเลี้ยงดูให้ดูแลว่างั้น อันนี้ก็เขาก็พามาหาอาตมาแต่ไม่ได้มาครบมาลูก4 คนมา3 คน ถามว่าแม่เคยมีบ้างไหมถามแม่นะ แม่เคยมีบ้างไหมว่าแม่ยุ่งยากลำบากแล้วแม่บอกก็ให้บอกลูกว่า แม่ไม่ได้เลี้ยงพวกเธอนะ3 วันเนี่ยเอาให้พวกเธอหาอยู่หากินกินเองนะมีไหม โอ้ไม่มีหรอกอาจารย์เอ้ยนะเอ้าลูกทำไมกล้าว่าล่ะ ลูกทำไมกล้าว่ากับเราหรอกร้องห่มร้องไห้ทั้งแม่ทั้งลูก เนี่ยพวกเรามันไม่ยุติธรรมกันเลย ควรที่จะยุติธรรมต่อกันหน่อยใช่ไหมพวกเรานะอันนี้ฝากไว้ความกตัญญูแปลว่าตอบแทนนะ ตอบแทนท่านผู้มีอุปการะ ใครมีอุปการะเราเนี่ยตอบแทนท่านนั่นนะก็เรียก เป็นว่าคนดี ไม่ใช่พ่อแม่อย่างเดียวทีนี้มีอุปการะนะใครมีอุปการะนี่ก็ยังมีอุปการะเสือก็มีอุปการะกับเราคำว่าบุญคุณ บุญนั่นหมายถึงสิ่งที่มีชีวิตที่เขาทำกับเราต้องเป็นบุญด้วยเป็นคุณด้วยแต่คำว่าเป็นคุณเนี่ยคือสิ่งที่ไม่มีชีวิต อันนี้มาก็เพิ่งพิจารณาเห็น เขามีคุณต่อเรา นะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะมีบุญมีคุณต่อเราเราควรที่จะตอบแทนทำไงดูแลไง ที่อยู่ที่ใสทำไงก็ดูแลเขาให้มันสะอาดสะอ้านนั่นแหละก็เรียกว่าเขามีคุณต่อเราเราก็ตอบแทน นะฝากไว้นะวันนี้นะฝากไว้ เอาให้พร